สวัสดีค่ะ พี่น้องสมาชิก PR9 ทั่วประเทศนะคะ ดิฉันคุณครูพูนสุขมูลละเอกนะคะ ปัจจุบันนะคะร่วมธุรกิจกับ PR9 มาย่างปีที่ 6 นะคะ ก็อยู่ที่ตำแหน่ง Double Diamond Executive นะคะ ตัวของดิฉันเองนะคะ ปัจจุบันก็ยังรับราชการครูนะคะ อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ก็ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งคุณครูชำนาญการพิเศษนะคะ เมื่อก่อนนะคะดิฉันรับราชการครูนะคะ ปัจจุบันก็มาย่างเข้าปีที่ 17 นะคะ เมื่อก่อนนี้คือจะถือว่าเป็นข้าราชการครูชั้นผู้น้อยนะคะ ที่ถือว่ามีเงินเดือนน้อยนะคะ มีเงินเดือนขึ้นแต่ละปีเนี่ยถือว่าน้อยมากๆนะคะ แล้วก็คือมีหนี้สินนะคะ ตัวของดิฉันเองนะคะ คนเดียวนะคะยังไม่รวมกับท่านผอ.อวิรุธมุลเอกสามีเนี่ยนะคะ ก็เกือบ 3 ล้านบาท คือตัวของดิฉันเองเนี่ยนะคะ กู้เต็ม stream นะคะของการที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออมสินนะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นธอสเขาให้กู้ได้ ดิฉันกู้หมดนะคะ เขาบอกว่าให้เงินเดือนเหลือ 15%อย่างเงี้ยนะคะ ดิฉันก็จัดเต็มเลยนะคะ จนมีหนี้สินเกือบ 3 ล้านบาทค่ะ ถือว่านะคะเมื่อก่อนที่จะได้มารู้จัก PR9 ก็คือ 5-6 ปีก่อนนั้น มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ยากลำบากค่ะ กว่าจะซื้อเสื้อผ้าแต่ละตัวเนี่ยก็คือคิดหนักมากค่ะ ต้องซื้อแต่ของที่ราคาถูกๆนะคะ อาหารการกินนะคะก็ต้องประหยัดนะคะ ปลูกผักปลูกหญ้านะคะ กินปูกินปลาไปตามท้องไร่ท้องนานะคะ ไม่มีเวลาที่จะดูแลตัวเองเลยนะคะฝ้าก็ขึ้นนะคะ ผมก็ไม่เคยได้ทำสวยนะคะ ไม่เคยรู้จักร้านเสริมสวย เล็บก็ไม่ได้ทานะคะ นี่คืออาชีพของการเป็นครูค่ะ ตื่นเช้ามาก็รีบเร่งไปเป็นครู ถือว่าเป็นข้าราชการที่ถือว่าจนนะคะ จนแล้วก็หนี้สินเยอะมากๆคนหนึ่งค่ะ และนะคะเมื่อ 6 ปีก่อนนะคะ ก็ได้มี upline ของดิฉันนะคะ เป็น upline ผู้มีพระคุณนะคะ จากภาคตะวันออกก็คือท่านอาจารย์พงษ์ณัฐกรผลพุนธนา ท่านได้เป็นเพื่อนเฟซนะคะกับท่านผอ.อวิรุธมุลเอกนะคะ แล้วก็ได้ส่งคอลลาเจนไทม์ล็อกนะคะไทม์ล็อกตัวกล่องสีชมพูนะคะ มาให้ลองแล้วก็ส่งเล่ม PR9 มาให้ดูนะคะ ท่านผอ.ก็เลยส่งมาให้ดิฉันอ่านดูนะคะ เราก็สองคนก็เลยได้มีโอกาสนะคะ หลังจากที่ส่งมานานค่ะ นาน 6-7 เดือนนะคะ ไม่ได้สนใจเลยค่ะนะคะ ถึงปัจจุบันนี้ก็ยังคิดเสียดายเวลาอยู่ค่ะ ว่าปล่อยเวลาไปทำไมเกือบปีนะคะ เมื่อเราได้มาอ่านโปรไฟล์นะคะ อ่านรูปเล่มของบริษัทก็เห็นความมีมาตรฐาน เห็นความที่ท่านมีจุดมุ่งหมายที่จะช่วยคนป่วยให้หายช่วยคนยากจนเนี่ยให้มีอาชีพทำมาหากินที่ดีขึ้นนะคะกอบกับตัวเองแล้วก็ครอบครัวเนี่ยนะคะ มีสุขภาพที่ไม่ดีอยู่แล้วนะคะ คือตัวดิฉันเองนี่ก็มีปัญหาเกี่ยวกับว่าเป็น โลหิตจาง เป็นโรคที่วิงเวียนโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะ ไปหาหมอทุกๆ 6 เดือน คุณหมอก็ให้ยาวิตามินมาทาน แต่ว่าอาการไม่ดีขึ้น ดิฉันวิงเวียนแต่ละครั้งเนี่ยนะคะต้องฉีดยาแล้วก็ลาโรงเรียนประมาณ 2-3 วันนะคะ 2-3 เดือนเป็นครั้งหนึ่งส่งผลต่อการเลื่อนขั้นเงินเดือนของครูนะคะ ก็คือก็เมื่อก่อนนะคิดนะคะว่า ตัวเองนี่นะคะ คงจะมีอายุอยู่แค่ 40 ปีนะอย่างมากนะคะ ตอนนั้นน่ะแค่ตอนนั้นอายุ 27-28 นะคะ คงจะมีอายุอยู่แค่ 40 ปีแล้วคงจะตายแล้วนะคะ คิดว่าผอมมากค่ะน้ำหนักแค่ 42 กิโลฝ้าก็ขึ้นซีดเหลืองนะคะ ลมพัดมาเนี่ยแทบจะปลิวนะคะ แล้วก็กอบกับความที่ไม่สบายใจกับหนี้สินนะคะ แต่ละเดือนดิฉันต้องจ่ายค่าบ้านที่กู้มาจากธอสนี่ 10,000 บาทนะคะ จ่ายค่างวดรถอีกเป็นหมื่นนะคะ แล้วก็จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆ ในครอบครัวอีกนะคะ คือเงินเดือนก็เหลือแค่หลักตัวของหนูเองเนี่ยนะคะ ตัวของคุณครูเองเนี่ยเหลือ 1,200 บาทนะคะ คิดดูว่าเราอยู่ได้ยังไงนะคะ และนะคะก็มันได้พลิกชีวิตหลังจากที่ได้พบกับธุรกิจ PR9 ตอนนั้นยังเป็นพระราม 9 Network นะคะ ก็คือรู้สึกซาบซึ้งนะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านดรเสกสรรธีรวณิชนะคะ ที่ได้เปิดบริษัทดีๆ แบบนี้มาช่วยเหลือคุณครูนะคะ ที่เป็นข้าราชการจนๆ ให้พลิกชีวิตได้นะคะ ดิฉันเริ่มนะคะธุรกิจโดยการที่ติดหนี้ติดสินนะคะ คือตอนนั้นไม่มีเงินที่จะลงทุนเลยค่ะ ครอบครัวเนี่ยนะคะ อายุครบตอนนั้นเขารับ 18 ปีนะคะมี 18 ปีขึ้นอยู่ 3 คนก็คือคุณแม่ แล้วก็ตัวฉันเองแล้วก็คุณท่านผอ.อวิรุธนะคะ ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เป็นรองผู้อำนวยการอยู่นะคะ ดิฉันตัดสินใจกู้เงินจากธนาคารสหกรณ์ของครูเนี่ยนะคะ อีก 100,000 บาทค่ะ มาลงนะคะแพลตินัมเลยค่ะ รหัสละ 30,000 ก็เป็น 90,000 บาท เหลือมาใช้วิ่งงานนิดหน่อย 10,000 บาทนะคะ หลังจากนั้นค่ะ พอถึงเดือนที่ 3 นะคะ ดิฉันมีหลักการทำงานแบบนี้ค่ะ วิ่งหาหัวหัวที่เคยทำธุรกิจนะคะ แล้วเราหยุดไปนานหลายปีค่ะ วิ่งหาหัวหัวแล้วก็นำเสนอแผนงานธุรกิจนำเสนอผลิตภัณฑ์ดีให้เขาได้ใช้ก่อนนะคะ แล้วก็นำไปงาน NBP ครั้งที่ 11 นะคะ ซึ่งหลังจากนั้นค่ะ พอย่างเดือนที่ 3 นะคะ เงิน 100,000 บาทนะคะ ที่ลงทุนไปก็ได้คืนมานะคะ และพอย่างเดือนที่ 7 นะคะ ตัวดิฉันก็ได้รับตำแหน่ง Ruby Executive นะคะ หลังจากนั้นปีกว่าก็ขึ้นตำแหน่งนะคะ Diamond นะคะ แล้วก็ยังไม่ถึง 3 ปีก็ขึ้นตำแหน่ง Double Diamond นะคะ ซึ่งถือว่าพลิกชีวิตของเราได้มากๆค่ะ ดิฉันมีโครงการวางแผนก็คือเก็บเงินค่ะ เดือนแรกๆมันได้หลักหมื่นใช่ไหมคะ 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือนมามันได้เป็นหลักแสนค่ะ ดิฉันก็เก็บรวบรวมเงินค่ะ เดือนละแสน2แสนไปใช้หนี้สหกรณ์ออมทรัพย์ค่ะ ใช้ทุกเดือนทุกเดือนนะคะ จนเขาถามว่าเอาเงินมาจากไหนดิฉันก็บอกเขาว่าได้เงินมาจากธุรกิจ PR9 ซึ่งเป็นธุรกิจน้ำดีสีขาวถูกกฎหมายนะคะ พอใช้หนี้สหกรณ์ของตัวของดิฉันก่อนนะคะ ของตัวคุณครูพูนสุขก่อน ก็ไปใช้หนี้ของท่านผอค่ะ เดือนละแสน2แสนนะคะ หลังจากนั้นค่ะดิฉันได้เก็บเงินก้อนใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูนะคะ หนึ่งละท่านผอไปยืมออมสิน1.2 ล้านใช่ไหมคะเขาเรียกว่าเงินกระดูกของครูนะใช่ไหมคะแล้วดิฉันก็ วิตกกังวลกับเงินก้อนนี้มากเพราะว่าถ้าเราตายไปเนี่ยเราจะมีเงินแค่ใช้หนี้แต่ลูกจะไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมคะเขาเรียกว่าเงินกระดูกดิฉันก็เลยรวบรวมเงินค่ะน่าจะประมาณแค่ไม่ถึง3เดือนนะคะ1ล้าน1แสนกว่าบาทนี่นะคะเรายืมมา1ล้าน2ใช้มา11ปีใช้ไปแค่แสนกว่าค่ะเขาคิดแต่ดอกเรานะคะดิฉันได้เงินก้อนแบบใหญ่เลยนะคะก้อนเริ่มเลยอยู่กับดิฉันไม่ถึงครึ่งวันค่ะดิฉันไปใช้หนี้ออมสินแต่ว่าเป็นการปลดหนี้ปลดสินที่เป็นอิสระมากๆเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะงวดรถนะคะงวดรถนะคะประมาณ 3-4 คันค่ะทั้งออกเองทั้งเพื่อนออกแล้วมาให้เราส่งต่อเราออกให้เพื่อนแล้วเขาให้เราส่งต่อดิฉันก็เก็บรวบรวมค่ะปิดคันละ 300,000 400,000 500,000นะคะจนครบหมดทุกคันและหลังจากนั้นค่ะแพลนของชีวิตของคุณครูก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะของดิฉันก็คือเริ่มเก็บเงินซื้อที่นาค่ะเริ่มจากซื้อที่แรก300,000ซื้อที่ต่อมา 600,000 500,000แล้วก็ซื้อเป็นล้านกว่าเลยนะคะตอนนี้ก็ได้ที่ดินนะคะที่เป็นโฉนดของตัวเองหลายใบนะคะเกือบ30ไร่ที่เราซื้อมาเองนะคะแล้วก็ยังไม่รวมทรัพย์สินมรดกนะคะก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะคะซึ่งถือว่าตอนนี้ค่ะรายได้ต่อเดือนนี้ก็2คนก็ไม่ต่ำกว่า 400,000 บาทต่อเดือนนะคะก็ถือว่า2เดือน3เดือนแตะหลักล้านนะคะก็อยากจะมอบโอกาสให้กับพี่น้องทุกท่านทุกท่านไม่จำเป็นต้องเป็นข้าราชการเป็นหนี้ก่อนแล้วค่อยทำนะคะพี่น้องทุกๆสาขาอาชีพเลยค่ะท่านมีอาชีพหลักหรือมีอาชีพเสริมอะไรรับ PNI เข้ามาอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านค่ะรับรองว่าท่านจะได้ทั้งสุขภาพที่ดีและที่เปลี่ยนไปมากที่สุดค่ะนะคะฝ้าที่อยู่บนหน้าออกนะคะทานยามาไม่ถึงปีนะคะยาเขาเรียกว่ายาเขียวยาเหลืองเนาะปลาซินสุยซินแป๊ะฮ้อแล้วก็มาตบด้วยยาสตรีหลักเซาเนี่ยสุดยอดมากๆชีวิตในครอบครัวก็อบอุ่นรักกันแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเงินทองก็ได้มาทรัพย์สินก็ได้มาตอนนี้การันตีได้เลยค่ะว่าไม่มีหนี้สินแม้แต่บาทเดียวนอกจากหนี้ที่เขาหักประกันชีวิตอันนั้นเป็นส่วนได้ที่เราวางแผนใน ระยะยาวนะคะแต่เป็นหนี้ทั้งธนาคารออมทรัพย์ทั้งธอส.ทั้งข้างนอกข้างในระบบไม่มีเลยค่ะตอนนี้ถือว่ามีทรัพย์สินนะคะเยอะมากขึ้นมีชีวิตที่เปลี่ยนไปจากหลังมือเป็นหน้ามือนะคะมีชีวิตที่สดใสขาวสะอาดยิ่งขึ้นนะคะมีเงินทองเก็บนะคะมากขึ้นมีชีวิตที่เพียงแค่3ปีกว่าค่ะพลิกชีวิตได้นะคะตอนนี้เก็บเงินอย่างเดียวนะคะก็อยากให้ทุกท่านนะคะอย่าพลาดค่ะมันเป็นความจริงการันตีได้จริงๆว่าเราใช้หนี้ได้จริงๆแล้วก็มีเงินเก็บได้จริงๆและ PNI ไม่ได้เอารัดเอาเปรียบของเรานะคะมีแต่ให้กับให้เราลงทุนไปแค่ครั้งเดียวตลอดชีพต่อจากนั้นเราจะได้ผลกำไรที่เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นผลประโยชน์ที่ได้ต่อเนื่องไม่มีที่สิ้นสุดคุณครูพูนสุขมูลเอกการันตีนะคะทุกท่านนะคะอย่าพลาดค่ะมาสุขภาพดีมามีรายได้ดีกับ PNI ทุกท่านนะคะขอทุกท่านเริ่มสักตั้งแต่วันนี้อย่าทำอะไรที่ช้าไปกว่านี้และท่านจะประสบความสำเร็จเหมือนกับตัวของดิฉันเองแล้วก็เหมือนกับตัวผู้นำทุกท่านนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ เรามาร่วมธุรกิจด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ